สบายดีพี่น้องทุกคนเด้อ สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ตื่นมาก็มาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาก็อากาศสีครึ้มๆ พี่น้อง บ่ได้ครึ้มฝนได้ครึ้มอากาศหนาวมาอีกแล้ว หากะฮ้อนได้ 2-3 มื้อ ตกมามื้อนี้ก็เริ่มหนาวๆ เย็นๆ แล้ว
กิจ
วัตรประจำวันข้อยก็บ่มีเพิ่นเลยหลายพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวเฮ็ดคบอันกินแล้วก็ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ ชีวิตคนใช้แรงงานเนาะพี่น้อง เป็นลูกจ้างเขา ตื่นดึกลุกเช้าเด้ เพราะฉะนั้นไปเฮ็ดงานบ่ทัน ข้าวแล้วแล้วก็เอาเป็ดออกมาแช่ ตัดภาพมาตอนนี้ข้อยก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดลาบเป็ดกินเด้ มื้อนี้สิเฮ็ดลาบเป็ดแบบสูตรไทยๆ เนาะพี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดในต่อๆ แล้วคือสิเป็นตาแซ่บนะ มื้อนี้ก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ปกติดาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดดอกสูตรนี้นะพี่น้อง ก่อนอื่นดาก็สิเอาเป็ดที่ดาทำการละลายน้ำแข็งนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอามาซอยๆ หั่นๆ เนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิลอกเอาตาอันซี้นนั่นล่ะ เพราะว่ากระดูกเฮาก็สิไว้ไปแกงเสิร์ฟไก่เนาะ เพราะว่าซื้อไก่มาอยู่หั้นนะ กระดูกก็สิแกงผสมกับไก่เลย ทั้งเป็ดทั้งไก่ ตอนนี้เฮาก็เอาซี้นไปเฮ็ดลาบก่อน แคะๆ ง่ายๆ เอาซี้นให้มันหมดเลย เป็ดก็บ่ได้ซื้อมาเป็นโตได้พี่น้อง ดาซื้อมาโตอันที่เขาอันแบ่งขายเนาะ มีขาแล้วก็อกมันหั้นนะ ซื้อมาสองอันเลย มื้อนี้เฮาก็สิลอกเอาซี้นเล็บเสร็จที่เรียบร้อยแล้วก็มาซอยเป็นตอนเล็กตอนน้อย ซอยน้อยๆ แบบนี้ ส่วนมันข้อยบ่ได้แยกเอาได้พี่น้องเอ้ย หนังกับซี้นก็ซอยเฮานำเดียวเลย เพราะว่าเช้านี้ก็ฟ้าวแน่ หูมื้อขึ้นมาก็ 6 โมงครึ่ง ไคแน่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้อาบน้ำแล้วก็ซักเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เลยบ่ได้ซักเครื่องเนาะ เช้านี้ตื่นสายก็ยังไคเท่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซื่อๆ หั้นนะ ก็ยังพอทัน ถ้าซักเครื่องนำนี่ โอ้ บ่ทันเลยเช้านี้ก็ได้ อันนี้ข้อยก็ซื้อมาแต่เหิงอะได้พี่น้องเอ้ย ได้ตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้วว่าอย่าเฮ็ดกินมื้อเลิกกะมีได้เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแต่เมนูอื่นหั้นนะ พอมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดลาบ แต่เฮ็ดกับตัวเองกินบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อวันอาทิตย์ก็ไปเปลี่ยนยางฟันมา บัดนี้หมอดึงเฮาก็โอ้ย กินเพนเลยก็มีได้ บ่ได้เลย กินได้แต่ข้าวต้ม ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดไว้เฮือสามีนั่นล่ะ มื้อนี้บ่ได้กินนำเพิ่นดอก เนื่องจากว่ามื้อวานนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าให้ฟัง ข้อยไปซื้ออันกิน ไปซื้ออันกินมาแล้วบัดนี้สามีข้อยก็กินทั้งมื้อเช้า มื้อแลง มื้อเที่ยง แม่นบ่ เพิ่นก็จ่ม โอ้ย มีแซ่บเด้ มีแซ่บเด้พี่น้อง <laughs> มีแม่นมีแซ่บดอกพี่น้อง มันบ่ถืกปากเพิ่นหั้นนะ สำหรับดาแล้วบอกได้เลยว่ากินเพิ่นเลยก็แซ่บไปหมด ข้อยอาหารไทยอาหารลาว ผู้เลยเฮ็ดข้อยก็กินแซ่บไปหมดหั้นนะ แต่สำหรับสามีข้อยแล้ว โอ้ย เพิ่นว่าบ่แซ่บบ่ถืกปาก เนื่องจากว่าเพิ่นว่าบ่คืออันฝีมือแม่ผู้ใด ยองกินก็เป็นเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็สิเอาเครื่องเคียงนำมาทอด ดาก็ซอยตะไคร้ลงไปเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมาทำการทอด อันนี้สิเฮ็ดสูตรแบบไทยๆ เนาะพี่น้อง ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ลาบเป็ดแบบนี้นะ ส่วนหลายข้อยเฮ็ดก็เสิร์ฟแต่ผักย่างต่างย่างธรรมดาหั้นนะ บ่ได้เสิร์ฟจักเทื่อได้ใบมะกรูดนี่ก็ได้ หัวหอมก็สิเอามาทอด มื้อนี้ทอดใบมะกรูด แล้วก็ทอดหัวหอม แล้วก็ทอดหัวซีเคอพร้อม ป้าทอดหมดทั้งสามอย่างเลย ระหว่างที่ทอดนี่ก็ โอ้ย ย้านน้ำมันดอนถืกตาก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย เทลงไปบ้านเลย จวดจวด แตะตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับ ทอดพอประมาณเริ่มได้ที่แล้ว เฮาก็สิตักขึ้นมาเลย ตักขึ้นมาจนหมดเลย แล้วเฮาก็สิตักเอาน้ำมันออกจักหน่อยเด้พี่น้อง เพื่อทำการเอาเป็ดนะไปคั่ ลวนๆๆ โค่เป็ดจนมันสุกพู้นล่ะพี่น้อง ระหว่างที่โค่นี่ข้อยก็ตื่มน้ำลงไปนำเด้ เพราะว่าน้ำมัน มันบ่หลายเนาะ ระหว่างที่กินสามีมากินตอนเที่ยงก็พี่น้องเอ้ย จ่มเฮอดาอีไปเฮ็ดลาบเป็ดสุกเลย เพิ่นว่ามันๆ <laughs> โค่เป็ดไปนำ แล้วก็สิปรุงรสชาติไปพร้อมเลยเด้ ก็สิเสิร์ฟคนอร์ แล้วก็สิเสิร์ฟอันผงโมโน่เฮา แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเนาะ ทำการปรุงรสชาติแล้ว แล้วเฮาก็โค่สุกแล้ว เฮาก็สิมาปรุงอีกเทื่อหนึ่ง ก็สิเสิร์ฟเครื่องหอมเครื่องเคียงหั้นล่ะพี่น้อง ที่เฮาโค่เมื่อกี้นี่ล่ะ เสิร์ฟลงไป มีบักพริกโค่ แล้วก็มีข้าวโค่ แล้วก็มีอันตัวเฮาโค่นะ เสิร์ฟลงไป
เฮ็ดออกมา
แล้วหน้าตาสีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน มื้อนี้ก็กินลาบเป็ดเด้อพี่น้อง ลาบเป็ดสูตรไทยๆ เด้ ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกสูตรนี้นะ บ่ฮู้ว่าประเทศลาวเขาเฮ็ดบ่ เพราะเกิดมาข้อยก็บ่เคยเฮ็ดหั้นนะ <laughs> เอานี่เฮ็ดลาบเป็ด แต่ว่าเจ้าของกินไข่ต้มเนาะ บ๊ายบาย ไปเฮ็ดงานก่อน